เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2554 ที่วัดสามแยกได้รับข่าวสารทางอีเมล แจ้งว่าขณะนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นที่ Facebook หรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆ ได้มีการพูดคุยสนทนาถึงกรณีที่ครูบาอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่ง อยู่ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี คือหลวงพ่อจันเรียนคุณวโร ท่านได้กล่าวว่าหลวงพ่อเกษมอาจินนสีโลนั้นได้ขาดจากความเป็นพระแล้ว ต้องอาบัติปาราชิกแล้วเพราะว่ายุยงสงฆ์ให้แตกกันหรือทำสังฆเภท เมื่อทางวัดสามแยกได้รับข่าวเช่นนี้ก็เกิดความสงสัยว่าครูบาอาจารย์ได้กล่าวจริงไหม หรือมีเหตุผลอะไรท่านจึงได้กล่าวออกไปเช่นนั้น เพื่อเป็นการทำความจริงให้ปรากฏ และชำระความสงสัยของหลายๆคน เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2554 ทางวัดสามแยกจึงส่งคณะลูกศิษย์คณะหนึ่ง ไปสอบถามกราบเรียนถามหลวงพ่อจเรียนคุณวโรที่วัดถ้ำสหาย ในส่วนของบรรยากาศการเดินทางไปกราบเรียนถามหลวงพ่อจันเรียนนั้นไม่ได้มีการบันทึกภาพหรือวิดีโอ เพราะว่าทางวัดถ้ำสหายเอง มีกติกาไม่ให้ผู้ใดบันทึกภาพหลวงพ่อจันเรียนคุณวโร ดังนั้นจึงมีเฉพาะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กลับมาเล่าบรรยากาศในการสนทนากับหลวงพ่อจันเรียนให้หลวงพ่อเกษมอาจินนสีโล และคณะวัดสามแยกฟัง เหตุการณ์ก็เป็นดังที่จะได้รับชมและฟังดังต่อไปนี้
แล้วก็ท่านก็ถามว่ามาจากไหน พวกผมก็บอกว่ามาจากวัดป่าสามแยกครับ ท่านหลวง พระอาจารย์จันเรียนคุณวโรก็ถามอีกครั้งว่ามาจากไหน ก็เลยต้องตอบว่ามาจากอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อเกษมท่านก็เลยเริ่มฟังแล้ว พอฟังปุ๊บก็เริ่มถามว่า คือเนื้อความเนี่ยมันมาอย่างนี้นะครับว่า ให้ศิษย์วัดสามแยกไปถามหลวงพ่อจันเรียนคุณวโรเพื่อทราบข้อเท็จจริงที่ปรากฏจาก Facebook โดยมีผู้ที่ชื่อว่า ซับบาซิมมอนและนายขันทองเทพชมพูเป็นผู้แจ้งให้กับทางวัดสามแยกตามข้อ
ไม่ใช่ ข้อมูลขึ้นเว็บไปโดยชื่อซับบาทแซมมอน
ครับ
นายขันทองเป็นคนนำมาแจ้ง
โอเคครับนายขันทองเป็นคนนำมาแจ้ง ท่านก็บอกเป็นเรื่องของพระโยมไปยุ่งอะไรด้วย ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ท่านก็ว่าโยมยุ่งทำไมเรื่องของพระ คือท่านอาจจะเข้าใจว่า ประมาณว่าเหมือนกับว่าเราจะไปใส่ความมาทางนี้อีกนะความหมายของท่านอาจจะคิดอย่างนั้น
อืม อืมอืม
ครับ ท่านบอก
ไม่ต้องยุ่งหรอกไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องยุ่งเรื่องของพระ
ท่านจะเป็นอะไรเรื่องของท่าน
ท่านจะไปทำอะไรก็เรื่องของท่าน
อะไรเป็นอะไรเรื่องของพระท่านว่า
อืม
แล้วก็คุณธีรยุทธ์ก็เลยว่าไม่ยุ่งไม่ได้ครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็พวกผมก็อยู่กับทางพระอาจารย์เกษมนะครับ คือถ้ามีผู้ว่ามาอย่างนี้ทางวัดทางนี้ก็อาจจะ เข้าใจผิดว่า ถ้าท่านไม่ได้พูดจริงไอ้คนที่เอาไปทำน่ะ มันก็เป็นทางเสียหายอยู่ทางนี้และก็ทางนู้นก็เสียหายไปด้วยเลยว่า
อืม
แต่ท่าน
คือเสียหายทั้งสองทางนะครับผมเลยว่า
เสีย ทางผมก็คือ
โอ้ยอันนั้นมันเรื่องของเขาเขาจะไปทำอะไรมันเรื่องของเขาไปยุ่งทำไม พระก็อยู่ส่วนพระอยู่แล้วท่านก็ว่าของท่านไป
อืมว่างั้น
ครับ
ว่างั้น แล้วผมก็เลยบอกว่า คืออย่างนี้ครับท่านพระอาจารย์เกษมเนี่ยให้ผมมาเรียนถามว่าไอ้ข้อความที่ปรากฏใน Facebook เนี่ย ท่านได้พูดตรงนี้หรือเปล่า
บอกท่านไหมว่า Facebook มันกระจายไปทั่วโลก
บอกนะกระจายไปทั่วโลกทีนี้มันไม่ได้แบบว่าเกี่ยวข้องกับคนสองคน
อืม
เกี่ยวไปกับทั่วโลกแล้วถ้าคนไหนอ่านแล้วเข้าใจผิดเนี่ยมันก็จะมีโทษ
อืม มันจะเสียหาย
ท่านก็บอกว่า มันก็กรรมของเขา
ช่างเขา
ช่างเขา
ช่างเขาอันนั้นเรื่องของเขา
อ๋อท่าน
เรื่องของเขา
พอแล้ว
เราเอาตัวของเราก็พอแล้ว
ช่างเขา เอาตัวเรารอดเลยพอแล้ว
อืม
ไม่ยุ่งทำไมท่านก็ว่า
อืม
ท่านว่ายุ่งทำไมยุ่งทำไมอันนี้มันไม่อะไรหรอกท่านก็ว่า
ท่านก็บอกยุ่งกับตัวเองดีกว่าแค่พุทโธพุทโธนี้ก็หนักพอแล้วจะไปยุ่งกับคนอื่นทำไม
อืม อืม เออ
ก็บอกว่าวันเสาร์ที่8ตุลาคมพ.ศ. 2554ที่ผ่านมา เวลาบ่ายๆผมและหมู่คณะรวม39ชีวิตหมายถึงว่านายซับบาซิมอนเนี่ย
อืม
ที่อาจจะเป็นนักศึกษาขอนแก่นหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
มุ่งตรงสู่วัดถ้ำสหายอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีเพื่อกราบสักการะฟังธรรมและถวายไทยธรรมแด่พระที่ชื่อว่าเชื่อว่าที่สุดอย่างท่านพระอาจารย์จันเรียนคุณวโรเมื่อได้กราบ
อันนี้อ่านว่าคุณวโร
คุณวโร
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 อืม
เมื่อได้กราบและสนทนากันแล้วพอสมควรผมได้กราบเรียนปัญหาที่ค้างใจเรื่องหนึ่งคือภิกษุที่เพชรบูรณ์ผู้โพสต์กิริยาประหลาดลงใน YouTube ผู้นั้นมีความเห็นว่าต้องอาบัติทุกกฎตามพระวินัยเพราะกิริยาขัดต่อเสขิยวรรคจึงได้กราบเรียนถามท่านพระอาจารย์จันเรียนว่า ผมขอโอกาสครับหลวงพ่อได้ยิน ข่าวของพระเกษมวัดสามแยกบ้างไหมครับ พระอาจารย์ถามทำไม ผมที่เอาภาพลงในคอมพิวเตอร์จุดๆพระอาจารย์ ผมก็ถามท่านว่าท่านได้พูดประโยคนี้ไหมนั่นแหละมันผิดขนาดไหนมันค้านธรรมค้านคณะสงฆ์แค่ไหนเข้าใจไหม ถามว่าท่านได้พูดอย่างนี้หรือเปล่าครับ โอ้ยเรื่องมันนานแล้วนานแล้วอาตมา
อาจจะไม่ได้
จำไม่ได้หรอก
หมด
ไม่รู้พูดอะไรไปบ้างเราจำไม่ได้หรอกพูดกับพระหลายเรื่องยังจำไม่ได้เลย
อืมอืม
ท่านก็บอกว่าท่านจำไม่ได้หลายเรื่อง
ท่านจำไม่ได้ ผมก็เลยคุยต่อว่า ในเนี้ยเขาเขียนว่าผมก็คืออาจจะหมายถึงนายซับบาท ซิมมอน แต่ท่านก็ยืนยันว่าการที่พระสงฆ์รับเงินรับทองมันผิดพระวินัยนี่ครับ อันนั้นเป็นเรื่องของพระ
อืม
โยมไม่เกี่ยว
อืม
ผมก็ถาม ท่านแล้วท่านพระอาจารย์มีพูดอย่างนี้ไหมครับอ้าวองค์ที่รับถูกต้องคือท่านรับเพื่อสงเคราะห์คนอื่น นี่ไม่ได้รับเพื่อตัวเองเข้าใจไหมมีพูดไหมครับ ท่านก็โยนว่าเรื่องของพระ
อันนี้ก็จำไม่ได้
จำไม่ได้
อืม
ท่านบอกว่าท่านจำไม่ได้
ท่านก็บอกจำไม่ได้
บอก
อันนี้เราก็จำไม่ได้ไม่รู้เราพูดอะไรไปบ้างแต่เราจำไม่ได้
อืม
แล้วก็ท่านก็บอกว่า ผมนี่คือนายซิมอนซับบาทท่านยังบอกเลยเมื่อก่อนยังนับถือหลวงตาอยู่แต่พอหลวงตามาทำโครงการช่วยชาติแล้วหมดความนับถือเลยพระอะไรต้องมาเรียอะไรบอกบุญมันไม่ใช่หน้าที่สงฆ์แล้วยังรับเงินทองอีก ตอนนี้ก็คือพระอาจารย์ท่านได้พูดอย่างนี้ไหมครับอ้าวเสียงดังมาก หลวงตาท่านรับเพื่อสงเคราะห์โลกไม่ได้รับเพื่อตัวเองท่านทำประโยชน์ เพื่อประโยชน์โลกมันพูดอะไรมีทำอะไรมาพูด ที่มันทำอยู่นี่คือปาราชิกเข้าใจไหมหลวงพ่อได้พระอาจารย์จันเรียนคุณวโรท่านได้พูดคำนี้ไหมครับผมก็เรียนถามท่าน ท่านบอกไม่ได้พูด
ไปยุ่งอะไรด้วย
ไปยุ่งอะไรด้วย พระปาราชิกหรือไม่ปาราชิกถ้าคนอื่นพูดท่านปาราชิกมันก็ไม่ใช่ ถ้าท่านไม่ได้ปาราชิกแต่ตัวท่านทำปาราชิกนั่นก็ปาราชิกแล้วไม่เกี่ยวกับคนอื่นพูด
ถ้าท่านไม่ได้ทำ จะชิกหรือไม่ชิกไม่เกี่ยวท่านบอกว่าขนาดหลวงตาเขาก็ยังว่าปาราชิกเลย ท่านก็บอกว่าอย่างนั้นมาเราไม่ได้ทำด้วย
ท่านก็บอกว่าอย่างนั้น
แต่ไม่ชิกสักอย่างมันจะไปเกี่ยวทำไมท่านว่า ถ้าบอกว่าเราไม่ชิกแต่ทำชิกอยู่มันก็ชิกท่านบอกท่านอธิบายเต็มๆมาเลย
อืม
อันนี้เราไม่ได้พูดครับนี่จะโอ้ยจะไปกล่าวหากันได้ยังไงท่านว่าไม่ได้สอบสวนไม่ได้อะไรกันไง
อืม
อันนั้นมันไม่ใช่หรอกท่านว่าไม่ได้กล่าวโจทย์กันไปมั่วไม่ได้ท่านว่า
แล้วก็
อันนั้นก็หนักสิท่านว่า
คำว่าผมก็คือนายซับบา เปิดวงเล็บเงียบเพราะกำลังงงอยู่ว่าแค่พูดหยาบทำกิริยาหยาบโพสต์ลง YouTube ทำไมต้องปรับ ถึงปาราชิกแต่สมองยังไม่ได้สั่งการให้ถามออกไป ท่านก็พูดต่อทันทีว่าอันนี้หมายถึงว่า เขาเขียนว่าพระอาจารย์ จันเรียนท่านพูดว่ามันปาราชิกมันก็ทำสงฆ์แตกกันนี่เห็นไหมพวกหนึ่งก็มาอยู่ทางหนึ่งว่ารับ ได้เพื่อประโยชน์โลกพวกหนึ่งมันก็อยู่ทางมันแล้วก็ขัดแย้งกันอยู่นั่นนี่ปาราชิกเพราะทำสังฆเภทยุสงฆ์ให้แตกกัน แล้วก็หัวเราะพลางๆผมก็ถามว่าจริงไหมครับที่ท่านมีพูดอย่างนี้หรือเปล่าครับ เรียนถามท่านครับท่านก็บอกท่านไม่ได้พูด
ท่านก็ยืนยันว่าไม่พูดเลยครับไม่ได้
ถ้าทำสงฆ์แตกกันเนี่ยถ้าไปโจทย์โดยไม่มีมูลเนี่ยพระพวกนั้นเนี่ยก็ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ท่านก็เอาพระวินัยมาคุยกับทางพวกเราว่าท่านไม่ได้พูดถ้าพระที่ทำอย่างเนี้ยต้องอาบัติสังฆาทิเศษท่านก็รู้พระธรรมวินัยเหมือนกันนะ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็ถามเรื่องพระพุทธรูป
แล้วก็
ที่คุณถามเรื่องพระพุทธรูป
ถามเรื่องพระพุทธรูป ว่าผม เรื่องในซิมอนสบาก็ถามเรื่องกราบวัตถุรูปต่อว่าท่านไม่ให้กราบท่านพระอาจารย์มีพูดอย่างนี้ไหมครับว่าโอ้โห เขากราบมาตั้งพันปีแล้วหัวเราะ ไม่ใช่เพิ่งมากราบเขากราบกันมาตั้งแต่พ่อแม่มันยังไม่เกิดมันจะมาล้มอะไรมีปากมันก็พูดไปหมามันจะเห่าก็เห่าไป ก็เห่าไปเรื่อยๆเข้าใจไหมมันมีแต่ปากเห่า อันนี้ท่านบอกว่าท่านมีพูดอยู่เรื่องกราบพระพุทธรูปเนี่ยกราบมาเป็นพันปีแล้วพ่อแม่เขาก็กราบมาเป็นพันปีแล้ว
อืม อืม
ปึ๊บท่านก็พูดอยู่แต่ไอ้คำว่าหมามันเห่าเนี่ยมันก็เห่าไป ไม่ใช่ตัวพระแต่เป็นตัวหมา ไม่เกี่ยวกับพระแล้วท่านก็บอกว่าผัวเมียมันทะเลาะกันก็ยังยุ่งกับมันไม่ได้เลย
การกราบพระพุทธรูปก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปกราบยึดตรงนี้ทะลุไปเลย
ทะลุ
ทะลุผ่านไปถึงพระพุทธเจ้าเลย
ถึงนู่นเลยผ่านถึงพระพุทธเจ้าเลยไม่เกี่ยวกับวัตถุรูปนี่
มาตัวพระพุทธรูปนี้ท่านก็บอกนะ
ครับท่านก็บอกไว้อย่างนั้นนะ
อืม
ก็ ถามต่อว่าสรุปสั้นๆว่าท่านพระอาจารย์จะเรียนเนี่ยกล่าวพวกนี้จริงหรือไม่ท่านปฏิเสธ เกือบทุกข้อหายกเว้นไอ้เรื่องกราบวัตถุ
อันนี้ท่านก็ว่าท่านได้พูดจริง
พระพุทธรูปนี้ ท่านได้พูดจริงแค่อันเดียว
อืม
ที่เหลือท่านไม่ได้พูดแล้วก็
แล้วก็จำไม่ได้บ้าง
จำไม่ได้
ปฏิเสธแล้วก็จำไม่ได้บ้าง
อืม
บ๊อบ
เชื่อครูบาอาจารย์มากก็ไม่ได้ คือพวกเราไม่ได้เชื่อครูบาอาจารย์ครับ
เชื่อตาม
พระไตรปิฎกก็อย่าไปเชื่อมากท่านว่าอย่างนี้ค่ะ
เชื่อตามพระธรรมพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกครับ
ในพระไตรปิฎกครับในพระไตรปิฎกก็
ท่านบอกพระไตรปิฎกก็เชื่อไม่ได้
เชื่อไม่ได้ท่านว่าอย่างนี้เชื่อมากไม่ได้
อย่าไปเชื่อมาก
เชื่อ
เชื่อ
อย่าไปเชื่อ
มากไม่ได้
มากไม่ได้
มากค่ะไม่ใช่ไม่เชื่อไม่ได้
เชื่อมากไม่ได้
แล้วก็บอกว่า
อย่าไปเชื่อมาก
ทางพี่ฤาษีก็บอกว่ามันเป็นหลักฐานเดียวที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก
อืม
ก็ควรเชื่อไว้บ้างก็เลยว่าท่านก็เงียบไป
อืม
แล้วก็ ถามกันคำใหม่ไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ก็ยังไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้บันทึกเสียงบอก
ถามอะไรบ้างหลังจากคุยกันอันนี้แล้ว
เรื่องโซ่อย่างเรื่องขุดดินใช่ไหมพระขุดดิน
ก็บอกว่าพระขุดดินมันต้องอาบัติปาจิตตีนะครับ
ก็อย่างพระขุดดินนะครับก็อาบัติทางนี้เลยถามเลยว่า โอ้อาบัติก็
มันไม่
ดินก็มันมีตั้งสี่อย่างท่านก็บอกว่า
อืม
ดินที่มันขุดค้นคุยขึ้นแล้วพวกเป็นดินทรายอะไรพวกนี้มันก็มันได้อยู่แล้วท่านก็ว่าไป
มันล้วนแล้ว
ท่านก็ว่าไป
ท่านรอด <laughs> ท่านนี้ก็ว่า
ท่านรอดแต่ลูกศิษย์ไม่รอด
แต่ลูกศิษย์ท่าน แต่ลูกศิษย์ท่านสิครับท่าน ก็อาจจะโดนอาบัติบ้าง ท่านก็ว่า อย่างนั้นแหละ
ยุ่งอะไรกับพระ
ยุ่งกับพระ
<laughs> ของมาลงมายุ่งอะไรกับพระอีก
ยุ่งกับตัวเองรอด
ตัวเอง
อ่า
ตัวเองให้รอดก่อนเลย
แค่ตัวเองก็หนักแล้วพุทโธพุทโธเนี่ยหนักแล้ว
อืม
ท่านก็พูดถูกอยู่ครับพูดถูก
มันก็ใช่ตนเองก็หนักกันแหละ
เดินเรื่อง
มันหนักตนเองนั่นแหละจึงใช้ให้ไป
เดินเรื่องพวกนี้ถาม
เพราะแต่ละคนมันหนัก
ไม่รู้ว่าท่านเข้าใจ อะไรไม่รู้ นั่นนะมันจะเอาเรื่องขี้กินเนี่ย
ขี้หมูลาขี้ไม้แห้ง
ขี้มูลาขี้หมาแห้งมาพูดกับเราเนี่ย
อืม
เริ่มต้น
คือเข้าใจว่าเหมือนกับว่า
เริ่มต้น
เราจะไปเป็นไม่ใช่ไปจากวัดไงกับจะมาว่าหลวงปู่อย่างนี้ไงว่าร้ายปู่จะอะไรอีกไง
อาจจะเข้าใจอย่างนั้นเริ่มแรก
เข้าใจความเริ่มแรกอ่ะ
อื
แต่พอฟังไปฟังมาท่านก็
เข้าใจ
เข้าใจ
อ๋อรู้แล้วมาจากวัด
ว่ามันมีเรื่องอย่างนี้ขึ้น ท่านก็เลยว่าตรงไหนที่ท่านไม่ได้พูดท่านก็บอกว่าไม่ได้พูด ตรงที่ว่าปาราชิกนี่ท่านยืนยันว่าไม่ได้พูดเลย
ยืนยันว่าไม่ได้พูดเลยตามพระเพทก็ไม่ได้พูด
จะมาพูดไปกล่าวหากันได้เรื่องอย่างนี้ได้ยังไงท่านว่า
เก่าปาราชิกโดยไม่ได้จบไม่ได้สอบถามไม่อะไร
โดยไม่โจทย์ โดยไม่ได้โจทย์โดยไม่ได้สอบถามกันเนี่ยโอ้ยมันไม่ได้ท่านว่า
โจทย์ไม่มีมูลไม่ได้หรอกผมว่า
ไม่ได้
ท่านก็ยืนยัน
โจทย์ไม่มูลก็สังฆาทิเศษสิ
ท่านก็ยืนยัน แต่พระ
โอ้ท่านว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษได้
ครับไปโจทย์โดยไม่มีมูล
ว่างั้น
ไม่ได้ไต่สวนอะไรจะมาโจทย์ได้ไงไม่ใช่เรื่องที่จะพูดขึ้นได้ง่ายๆ
ดังนั้นซับบาซิมมอนก็เป็นไปได้ว่าอาจจะได้ยินอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ไปแปลงความอีกแบบหนึ่งเลยเขียนออกมาอีกแบบหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าเขา
บางทีท่านพูดภาษาอีสานปนด้วยขณะพวกผมยังต้องตั้งใจฟังเลยว่าบางทีฟัง
ไม่รู้ครับ
ฟัง
โอ้
ไม่ออกไงครับมันจะตีความหมายผิดไงครับปู่
ไม่ออก
อย่างที่ว่าปฏิบัติใครปฏิบัติมันท่านก็พูดว่าไงนะผมฟังไม่ละเอียดตรงนั้นนะท่านพูดไปภาษาอีสาน
อืม
ว่า
เฮ็ดไผเฮ็ดมันไปบ่
ตอนหลวงปู่พระเกษม
เฮ็ดไปเฮ็ดมันไปตีเรื่องของเพิ่นเรื่องของเพิ่น
นะ
เรื่องของเฮาเรื่องของเฮาวัดนี้ก็คือวัดนี้
วัดนี่ก็คือวัดนี้วัดนั่นคือวัดนั่นความหมาย
คือวัดนั้นครับถือคนละอย่างกัน
อ่าทำคนละอย่าง
มีคนละอย่างกัน
คือคนละอย่าง
แต่มายุ่งกันบ่ได้เพิ่นว่า หมายถึงว่ากติกาของเพิ่นของมัน
กติกาวัดของไผของมัน
ค่ะ
ครับ
อยากทำอะไรก็ทำไปอืม
ที่แล้วเป็นไปเคารพเพิ่นมีกติกาก็เลยต้องเคารพกติกาเพิ่นก็เลยไปขออนุญาตเพิ่นก่อน เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้เด็ดขาด
บ่ได้ เราก็บอกว่าเพื่ออรรถเพื่อธรรมนะ
เพิ่นก็ว่า
ว่า เป็นการแก้ข้อกล่าวหาทั้งสองฝ่าย
แต่ยังก็แล้วแต่บ่ยุ่งบ่ยุ่ง
บ่ยุ่งใครยุ่งมัน ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งกัน
คนไหนทำมันก็กรรมของเขาไม่เกี่ยวกันเฮ็ดใครเฮ็ดมัน
เฮ็ดใครเฮ็ดมัน
เฮ็ดใครเฮ็ดมัน
อ๋อเฮ็ดไผเฮ็ดมันพวกนั้นเฮ็ดบาปกับบาปไป
ครับ
ใช่
บ่เกี่ยวกัน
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 ไผว่าเฮาว่านี่คือหมายความว่าใครว่าท่านว่าก็บาปของมัน
อืม
ครับ
แล้วใครว่าท่านว่าท่านเสมก็บาปของมัน
ครับ
คือ เราก็ไม่ได้ว่าไอ้มันไปเขียนเองก็เรื่องของมัน
ครับ
มันจะว่าเราว่าก็เรื่องของมันความหมายอย่างนั้นคือ
ใช่
ใช่
แล้วแต่บาปแต่บาป
ครับ
แต่บาปแต่กรรมของไอ้คนที่ทำ
ใช่
แล้วเขาพูดอย่างก็ว่ามันก็หลวงปู่ เรียนถึงขนาดนี้แล้วทำไมต้องไปเดือดร้อนคำนะคำนั้นที่เขาว่ามาแต่แรกใช่ไหม
ก็ความหมายท่านเป็น
อ่าใช่ใช่ไม่ต้องไปยุ่ง
ความหมายของมันเป็นงั้นด้วย ว่าเหมือนกับปู่เรียนรู้ขนาดนี้แล้ว
เป็นครูบาอาจารย์
แล้วจะไปสนใจคำพูดคนนู้นคนนู้นว่ามาทำไม
ก็ใช่ของท่านนั้นก็ใช่ตรงที่ว่า
ครับ
ศึกษามาเท่านี้แล้ว
ครับ
ไปสนใจกับคำพูดนี้ทำไม
ครับ
ถ้ารู้ว่าท่านไม่ได้พูดก็ไม่ได้สนใจตรงนี้
ท่านก็บอกว่าแม้แต่พระพุทธเจ้ายังโดนด่าเลย
ก็นั่นแหละ
ท่านก็เปรียบเทียบ
ท่านก็ไม่ได้สนใจท่านก็เปรียบเทียบให้ฟังนะ
ขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนด่าเลยขนาดหลวงตาก็ยังโดนด่าเลยหาว่าหลวงตาปาราชิกก็ยังมีเลยท่านก็ว่า
อืม
ท่านไม่ชิกสักอย่างนะมันจะใครไม่ชิกให้ท่าน ถึงท่านทำถึงคนอื่นที่บอกว่าท่านไม่ชิกท่านไม่ชิกแต่ท่านชิกมันก็ชิกก็เรื่องของท่านท่านว่า ท่านก็พูดออกมาตรงๆเลย
คำว่าชิกหมายถึงปาราชิก
ปาราชิก
ปาราชิก
ท่านพูดย่อๆจริง
พูดแค่ชิก
ที่แรกท่านก็ว่าปาราชิกอยู่นานเข้าก็ชิกๆเลย
จะชิกหรือไม่ชิกขึ้นอยู่กับส่วนตัว
ครับ
ใครจะกล่าวหาหรือไม่กล่าวหาไม่ชักไม่เกี่ยวแล้วว่างั้นความหมาย
ครับครับใช่ ใช่
ท่านก็ขึ้นสูงนะครับ ท่านก็สไตล์แรงๆหน่อยครับ
อืม
ก็คงจะอย่างนั้นแล้วเพราะ มันอยู่ที่ทำงานทำการสมองมันใช้หลายส่วนอยู่แล้วพอเราไปแทรกงานทีนี้มันก็
ครับ
เอาอะไรอีกมันก็ธรรมดาใช่ไหม
น่าว่าใช่
เพราะนั้นไม่ว่าอะไรแต่ถ้าคำนี้ท่านไม่ได้ยืนยัน
ครับ
ว่าท่านพูดท่านยืนยันว่าท่านไม่ได้พูด
ครับ
ไม่ได้ดู
คำนั้นก็จำได้ท่านก็บอกว่าท่านใช่
ก็
ที่เรื่องพระพุทธรูปท่านก็บอกใช่ใช่อันนี้พูด เขากราบมาไม่เหมือนไปพูดแต่เราบอกว่ากราบเนี่ยต้องกราบทะลุไปเลย ต้องกราบไปเลย
กราบทะลุพระพุทธรูปไป
ใช่
หาพระพุทธเจ้า
ครับท่านไป
ก็โอ้ยเคยสอนมาเหมือนกันแหละประเภทกราบทะลุไปเนี่ย แต่ดูแล้วลูกศิษย์ไม่กราบทะลุไงเลยต้องให้เอาหมี
ครับ
อืม
เพื่อไม่ให้ใครมากราบแล้วคา
ครับ
กราบแล้วคากันเต็มประเทศอยู่
ครับ ที่วัดท่านนั่งเรียงกันอยู่ 4-5 องค์เนาะ
อืมใหญ่ๆนะ
หัวแหลม
พวกรูปปั้นหัวแหลมนี่มันใครกราบแล้วมันไม่หยุดอยู่โอ้มันไม่ทะลุมันหยุดอยู่
ครับ
ไประลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ระลึกถึงรูปปั้นนั้นซะนี่ เลยไม่ต้องเอาเลยละทีนี้
ท่านเปรียบเรื่องพระเทวทัตยังไงนะ
อ๋อ
ขณะพระเทวทัตก็ยังจมอยู่ยังไม่ขึ้นมาเลยท่านเปรียบอยู่ตรงนี้จำไม่ได้แต่ได้ยิน
เออ แต่ได้ยินอย่างนี้ว่าเอ๊ะท่านเปรียบว่าไงนะพระเทวทัต
จำไม่ได้
จำไม่ได้แต่ได้ยิน
แต่ได้ยินว่าขณะพระเทวทัตยังจมในนรกเลยแต่ท่านพูดอะไรต่อนั้นจำไม่ได้
อ๋อเหมือนกับพระเทวทัตว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ไปนรกของเขา
ความหมายว่าอย่างนั้นแหละ
บาป
ไปนรก
จะ
ของเขา
ของเขา
ไปยุ่งอะไรกับเขา
จมกับเรื่องของเขาไม่มีใครช่วยของเขาได้ท่านว่าอย่างนั้นนะความหมาย
จมก็เรื่องของเขา
อ๋อเหมือนเราถามว่า เราก็อยากแก้ไขคนที่พูดผิดให้ถูกต้องซะท่านก็เลยเอาเรื่องพระเทวทัตมา
คนที่มาทำใช่
ท่านเอาเรื่องนั้นมาเปรียบเทียบ
พระเจ้า อ่า
แก้เท่าไหร่มันก็ไม่เอา
แก้เขา
ครับ
ไม่เอา
ใช่
นั่นแหละท่านก็เปรียบเทียบตอนมา
จะไปแก้เขาเลยจะไปเอาจะไปตามแก้เขาเหรอท่านว่าถามอย่างนั้นนะ
เออ
โอ้ จะไปตามแก้เขาหรือ
จะไปตามแก้เขาเลยคนที่เขา
หรือว่าจะไปหาเรื่องเขาที่เขาเคยลงมา
ทำเฟซเข้ามาเนี่ยนะที่เขามาในเฟซบุ๊ก
นะ
ครับ
เนี่ยความหมายท่านอย่างนั้น
บอกว่าไม่ใช่
ท่านบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าท่านไม่ได้พูดก็คือก็เข้าใจตรงนี้ว่าอย่างนี้
คือไปนี่ไปให้รู้ว่าท่านได้พูดหรือเปล่า
ครับ
ถ้าท่านไม่ได้พูดเราก็ไม่ยุ่งอะไร กับไอ้คนคนนั้น
ครับ
ก็เพียงแต่จะเอาเรื่องที่ว่าท่านไม่ได้พูดเนี่ยที่เราไปสอบสวนเนี่ย
ครับ
ไปขึ้น ให้คนได้ศึกษาว่าท่านไม่ได้พูด เขาจะได้รู้บ้างว่าไอ้คำที่ท่านไม่ได้พูดนี่เขาพูดออกไปเป็นยังไงได้ยังไง เขาก็ได้คิดเขานะ บางทีสำนึกได้ก็รอดบาปไปได้
ครับ
สำนึกไม่ได้ท่าน ไปว่าซ้ำเข้าไปอีกที่นี่เอ้าไหนหลวงพ่อจันเรียนว่ายอดเยี่ยมทำไมเป็นอย่างนี้วะถ้าเขาได้ยินอย่างนั้นจริงใช่ไหมล่ะเขาได้ยินจริงแต่มันได้ยินเป็นของจากคนอื่น ท่านพูดมาอย่างหนึ่งเขาได้ยินอย่างหนึ่งไอ้มารมันเปลี่ยนคำพูดก็ได้ ภาวะเขาได้ยินมาอย่างหนึ่งเขาเลยไปพูดตามที่เขาได้ยิน แต่เขาได้ยินนั้นมันเป็นมารแปลงแล้วทีนี้ มารแปลงคำพูดแล้ว ไอ้คนจะเงอะงะสังเกตไม่ออกทีนี้ มารมันแปลงคำพูดมันก็เข้าไม่กี่คนนี่
ครับ
มันแปลงคำพูดเนี่ยมันจะทำให้ได้ยินผิดไม่กี่คนนะ
ครับ
แล้วทั้งคณะนี้ถ้าได้อ่านคำนี้ก็จะ คณะเราอ๋อมีใครได้ยินหรือไม่ได้ยินมันก็จะพูดกัน
ใช่ครับ
ก็คงเชื่อฝ่ายท่านมากกว่าไอ้คนที่ไปเขียนนี่แหละ <coughs> กรรมฐานก็สอนมาอย่างนั้นแหละไอ้เรื่องกราบพระพุทธรูปอยากกราบพระพุทธรูปนี้ ให้กราบไปโน่นหาพระพุทธเจ้าเราก็เคยพูดนะแล้วเอามันไว้ทำไมเคยพูด เอาเขามีมาตั้งเป็นพันปีแล้วก็เอาไว้สิไม่เอาไว้เดี๋ยวเขาก็ว่างั้นว่างี้ สุดท้ายพอมาเจอเราเอาออกทีนี้มีคนว่าจริงๆว่าก็ไม่ถอยทีนี้ให้มันมีไว้บ้างสักที่บ้างไอ้ที่กราบผ่านไม่ต้องผ่านนะไม่ต้องผ่านคือ กราบแล้วพุ่งตรงไปเลยไม่ต้องมาผ่านอะไร ไม่ต้องมาบุกอะไรคุกคั่วค่าความหมายนะ ไม่ต้องมาโป๊กโป๊กเป๊กเป๊กเจาะอะไร
มีเรื่องที่จะกล่าวตอนท้ายอีกนิดนึงเมื่อวานนี้คณะศิษย์วัดสามแยกเดินทางไปที่วัดถ้ำสหายได้มีการถ่ายวิดีโอในช่วงแรกนิดนึงเพราะว่าผู้ที่ถ่ายวิดีโอนั้นยังไม่ได้เห็นป้ายห้ามของวัดถ้ำสหาย ดังนั้นจึงกราบขออนุญาตพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่จันเรียนคุณวโรไว้ณที่นี้ลูกหลานขออนุญาตเผยแพร่คลิปเล็กๆนิดๆ เพื่อเป็นการป้องกันการกล่าวหาจากผู้ที่ไม่หวังดีว่าทางวัดสามแยกมั่วเองหรือเปล่า เต้าเรื่องขึ้นมาเองหรือเปล่าเสี้ยมหรือเปล่าที่บอกว่าได้เดินทางไปวัดถ้ำสหายแต่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่จะมายืนยันให้เห็นชัดเจนว่าได้เดินทางไปจริงดังนั้นจึงขอเผยแพร่คลิปเล็กๆนี้นะครับผม
ประหลาดใจเรื่องหนึ่งภิกษุ ที่เพชรบูรณ์ผู้โพสต์กิริยาประหลาดลงใน YouTube ผมนั้นมีความเห็นว่าต้องอาบัติทุกกฎตามพระวินัย เพราะกิริยาขัดต่อเสขียวัตรจึงได้เรียนถามหลวงพ่อพระอาจารย์ จันเรียนว่าผมขอโอกาสครับ หลวงพ่อได้